ค่าน้ำอิหยังแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะคุยกับครอบครัวเรา คือ ได้ผัวฝรั่งมาแล้ว โอโอเค ข้อยก็เฮ็ดคือกัน
สวัสดีวันที่ สิบสี่ เมษายนปีใหม่ไทยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเที่ยวอย่างมีสติเด้อพี่น้องจ๋าขับรถขับลาขอให้ปลอดภัยนะคะ รับศีลรับพรจากพระในบ้านเนาะของเรา นะคะ ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังทุกๆประการเนาะ หลังจากลำเซิงม่วนฉลองในบ้านยายจ๋าแล้วก็มาฉลอง หนาวหนาวแก้หนาวเนาะอาหารไวๆหิวหิว ด้วยต้มมาม่าลูกชิ้นไก่ทำเองนะคะพี่น้องคะ เบิ่งหน้าเด้อโอ้ยหิวหลายหนาวก็หนาวสิขึ้นไปอาบน้ำขอกินมาม่าก่อนพี่น้องจ๋า อืมผักอะไรก็ไม่มีนะคะ ลูกชิ้น อ่าเขาเรียกอะไรเนี่ย บอลแล้วก็ฝรั่งนะคะ คือเป็นหมูเนาะ มา เอาแซ่บๆนำกันนะคะง่ายๆอืม มาม่าช่วยชีวิตนางลำหมอลำซิ่งลงหลังเวทีขอกินมาม่าก่อนจ้า <laughs> อืม บ้านแต่ละบ้าน ขาดบ่ได้เด้อมาม่าเนี่ย อืม เป็นอาหารที่จานด่วน จานแซ่บ ช่วยเหลือ ยามหิวพี่น้อง ฝรั่งก็ชอบกินนะคะ อืม อืม มีลูกชิ้นไว้ ทำเอง ง่ายๆเลย กินหมูกระทะ ฉลองกับครอบครัว ปิ้งย่าง กินกับปู่ย่าตายาย คิดฮอดยายจ๋าเด้อเด้อพี่น้องค่ะ อืม ฉลองออนไลน์ อืม หนาวสะบั้นเหงื่อแตก การได้เต้นรำเหมือนการได้ออกกำลังกายนะคะ เหงื่อท่วมหลังเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> อืม ประเพณีไทยสวยงามนะคะ อยู่ไหนก็ไม่ลืม คิดถึงคิดฮอด นานแล้วไม่ได้ไปสงกรานต์เนาะ ตั้งแต่ลูกชายขึ้นปหนึ่ง ตั้งแต่หกขวบ ตอนห้าขวบ ลูกชายห้าขวบยังไปสงกรานต์อยู่นะ ตอนนั้นอยู่อนุบาลลางานได้ อืม เมื่อกี้พูดกับลูกชาย ลูกชายบอก อ้อเหรอ ไปเล่นน้ำมาเหรอ อุ้ยคิดถึงใช่ป่ะ หมดโอกาสเนาะ เพราะว่าสงกรานต์โรงเรียนปิดแค่ สองอาทิตย์อย่างเงี้ย เนี่ยตอนนี้ปิดเลย เอาไปเมืองไทยซื้อตั๋วแพง ไปสองอาทิตย์ไม่ไหวนะคะ ไม่คุ้มอย่างน้อยก็หนึ่งเดือนเนาะ ก็จะต้องไปช่วงกรกฎานะคะ ตั้งแต่ลูกขึ้นปหนึ่ง อืม นี่แหละชีวิตต่างแดนถ้ามีลูกเต้าเนาะ ก็จะต้องอ่าดูสิ่งจำเป็นนะคะ สิ่งที่เราต้องรับผิดชอบก่อน อืม มีแฮงพี่น้องจ๋า เข้าทาดิ อืม hangover กินต้มมาม่าเลยเนาะ <laughs> อันนี้แห้งจากลำ <laughs> อืม ลงเวทีซดต้มมาม่ามีแฮง อืม ลูกชิ้นลูกใหญ่เด้งเหนียวทำเองนะคะ อืม ขอบคุณมาม่า <laughs> ขาดเธอไม่ได้ อืม อืม ชื่นใจพี่น้องจ๋า เปรี้ยวๆ ต้มยำไม่ได้เติมพริกนะวันนี้ เอ๊นางรำเวทีเมืองไทย หลังจากขึ้นเวทีลงมา หิวเหมือนยายจ๋าไหม <laughs> อืม อืม วันนี้วันที่สิบสี่อากาศดีมาก เดี๋ยวจะออกไปเดินเล่นกับลูกชายนะคะ งานบ้านยังไม่ทำ <laughs> อันนี้ไม่ทำ <laughs> อืม อืม ใส่ลูกชิ้นเยอะ กินลูกชิ้นก็อิ่มแล้วอ่ะ สงสัยจะกินไม่หมดนะพี่น้องคะ อืม อืม แน่นๆเหนียวๆเด้ง อร่อย ทำเองกินเองนะคะ พูดถึงวันเนี้ยก็เพิ่งจะสิบโมงเนาะ จริงๆแล้ว ก็กินเร็วอยู่ แต่ว่า หลังจากลงเต้นมามันคือหิว สุดท้ายกินบะเบิดเลยพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้ครัวต่างแดนเนาะ ชัวครัวต่างแดนชีวิตบ้านๆนะคะ ที่อยู่ในต่างแดน อืม ไม่เคยลืมรสชาติอาหารหรือว่า ของไทยๆเฮาอยู่ที่ใดก็อดบ่ได้นะคะ แซ่บที่สุดคืออาหารไทยเนาะ ถึงจะมาอยู่เมืองนอกโอ้ยกินมันต้มกิน สเต็ก โอ้ย สู้ข้าวเหนียวเฮาบ่ได้เด้อค่ะ คาดบ่ได้เด้อกระติบข้าวเหนียวเนาะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ในปีใหม่ไทยเนาะ สุขสันต์วันสงกรานต์ หายเจ็บหายไข้ ร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดขอให้สมหวัง ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ